สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่อาร์มจะมา รีวิวรถอะไรครับ
รถปูน
รถปูน ซื้อมาจากไหนเอ่ย
ดูมาตกของเล่น
ของเล่น ของเล่นที่ไหนครับ
ที่โบใครค่ะ
ร้าน20 บาทเนาะไหนมันมีอะไรมั่งเอ่ยไหนทำให้เพื่อนดูสิครับ โอ้โหหมุนได้ไหม หมุนได้โอ้โห นี่เป็นรีวิวนะครับ รถ
แต่ตรงนี้เก็บได้ด้วย
อ๋อหมุนได้ด้วยนะเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับตัวนี้หมุนได้อันนี้รีวิวรถนะครับซื้อมาจากร้าน20 บาทนะหน้าหมู่บ้านของพ่อเอง นะครับผม มันทำอะไรได้มั่งเอ่ย
เอาตายไต่แล้วก็บืนแล้วตายไปก็ลงมาค่ะ
<laughs> ไหนหมุนรถให้เพื่อนดูหน่อยสิครับ รถวิ่งหน่อยสิ
แต่ตัวอย่างได้
ถอยหลังได้ ถอยหลังยังไง เดินหน้าถอยหลัง โอเค สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามช่อง Aom Arm jomsa ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายเลย
บ๊ายบา
บ๊ายบายมีคนงอนนะครับวันนี้มีคนงอน
ย
<laughs> พี่ออมงอนสวัสดีครับบ๊ายบาย